สนับสนุนรายการโดย Sensitive Liquid Cleanser
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของนิติพล CRM นะครับ วันนี้พูดคุยกับคุณหมอณัฐ นายแพทย์ณัฐวุฒิ นะครับซึ่งเราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผิวกายที่
ครับ อืม
ก็ต้องการดูแลเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่สิวขึ้นที่หลัง โอ้โห
อืมหรือว่ารอยดำ
ใส่เสื้อเปิดหลังไม่สวย รอยดำที่เกิดจากสิวที่หลัง
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราถึงจะเห็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ปกปิดรอยแผลสิวที่หลัง
อืม จริงๆแล้วตัวนั้นมันแก้ที่ปลายเหตุ
อืม
อืมถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ทันแล้วจริงๆเงี้ยครับก็จะใช้ปกปิดแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องการผิวที่ดี
ครับ อืม
ต้องการให้ผิวดีมากกว่าที่ต้องการจะปกปิด
ใช่ให้มันหายไปเลยให้มันเนียนธรรมชาติของมันอ่ะ
ใช่ไหมครับ อา จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลไม่ให้มันเกิดจะสำคัญ
ครับ
นะ
แต่สิวที่หลังเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ เรื้อรังเหมือนกันนะครับคุณหมอครับ
ใช่ครับจริงๆสิวที่หลังเนี่ยมันเกิดได้หลายประเด็นด้วยกันนะครับ
ครับ
การรักษาสิวที่หลังเนี่ย มันไม่ได้ยากหรอกมันจะยากตอนที่แก้ปัญหาเรื่องรอยสิวมากกว่า
อืม
เพราะว่าพอมีสิวที่หลังปุ๊บคนไข้ชอบไปแกะไปเกา นะครับก็จะทำให้ทิ้งรอย
อืม ครับ
นะครับก็อาจจะทำให้มันเป็นอะไรที่กวนใจ นะครับ
อืม
ก็ต้องมารักษารอยดำนะครับซึ่งปัจจุบันนี้การรักษารอยดำเนี่ยค่อนข้างง่ายครับ
อืม
มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับว่ารอยดำที่เราเป็นเป็นมากหรือเป็นน้อย
ครับ
นะครับ
สิวที่หลังเนี่ยเราจำเป็นต้องไปพบคุณหมอไหมหรือว่าเราเปลี่ยนสบู่หรือว่าซื้อครีมมาทา
เออ จริงๆแล้วผมแนะนำให้พบแพทย์ดีกว่าครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย หมอเขาจะต้องวิเคราะห์สาเหตุว่าสิวที่หลังเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
หลักๆเกิดจากอะไรบ้าง
นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการหมักหมมของพวกเหงื่อต่างๆนะครับ
อืม
ในบางคนอาจจะเกิดจากการผิดปกติของฮอร์โมนบางอย่างหรือโรคประจำตัวบางอย่างที่ซ่อนเร้นก็ทำให้เกิดตุ่มลักษณะคล้ายๆสิวตามตัวได้ ดังนั้น
ภูมิแพ้
ไม่ครับอาจจะเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบางอย่างเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยโรคตรงนี้มีความจำเป็น
อ๋อ อืม
นะครับ บางทีถ้าเราเป็นสิวที่หลังรักษายังไงก็ไม่หายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าไปพบคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
อืม
ที่น่าเชื่อถือแล้วก็ลองไปปรึกษาให้คุณหมอเขาดูนิดนึงนะครับเขาอาจจะตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเพราะจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยอาจจะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่สิว
อืม
ที่เราคิดว่าเป็นสิวก็ได้ อาจจะเกิดจากอย่างอื่นอย่างเช่นฮอร์โมนแล้วผิดปกติเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขด้วยฮอร์โมนนะครับหรือบางทีตุ่มที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิวปกติแต่จะเป็นการติดเชื้อราแล้วทำให้มันขึ้นเป็นตุ่มคล้ายๆสิวก็ได้
อืม
นะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าปล่อยไว้มันก็เป็นแผลเป็นใช่ไหม
มันก็จะลุกลามไปได้นะครับแล้วก็มันก็ไม่หายสักทีเพราะมันก็จะรักษาไม่ตรงจุดก็จะเป็นๆหายๆเป็นๆหายๆนะครับอืม
อืม ครับ อืมก็ต้องมาเสียเวลารักษาพวกรอยแผลที่เกิดจากพวก
ถูกต้องครับอืม
สิวอะไรพวกนี้อีกนะฮะ
ใช่ครับ
กลิ่นตัวเหรอฮะคุณหมอ
กลิ่นตัวนี่ เป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆคนส่วนใหญ่กลิ่นตัวที่เจอได้บ่อยที่สุดก็จะน่าจะมาจากรักแร้
อืม ครับ
นะครับซึ่งบางทีอาจจะเกิดได้มันเกิดได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่งก็คืออาจจะมีการ เจริญเติบโตของแบคทีเรียที่มากกว่าปกติ
อืม
หรือบางคนจะเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะโดยกรรมพันธุ์นะครับการรักษาปัจจุบันนี้ดีที่สุดนะครับและได้ผลค่อนข้างไวที่สุด แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือการใช้โบท็อกซ์
หึ
รักษา
รักษากลิ่นตัวเนี่ยนะฮะ
ครับโดยเฉพาะที่รักแร้นะครับใช้โบท็อกซ์นะครับ สะกิดปล่อยไว้ตรงรักแร้เนี่ยจะทำให้การเหงื่อเนี่ยออกน้อยลงนะครับแล้วก็จะทำให้พวกเชื้อแบคทีเรียบนรักแร้เนี่ยมันลดปริมาณลง
ฮะ
นะครับ
โอ้
ก็จะทำให้เหงื่อน้อยลงกลิ่นตัวโดยเฉพาะที่รักแร้ก็จะลดลงอย่างนี้เป็นต้นที่สำคัญเห็นผลไวครับ
ครับ เอ๊โบท็อกซ์ที่ใช้ไปไม่ให้หน้ามันเหี่ยวเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ครับผม
เอาไปฉีดตรงรักแร้
ใช่ครับก็สามารถใช้ลดเหงื่อลดกลิ่นตัวตรงรักแร้ได้นะครับ
อืม
รวมทั้งที่ฝ่าเท้าด้วยในบางคนฝ่ามือฝ่าเท้าบางคนที่เหงื่อออกเยอะๆก็สามารถใช้โบท็อกซ์ในการลดตรงนั้นได้
ฮะ
นะครับ
ถ้าอย่างมือที่ฝ่ามือเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยแล้วเราไม่ต้องไปฉีดหลายจุดนะฮะ
มันก็จะมีเทคนิควิธีเฉพาะของมันอยู่ครับอืมใช่ครับ
อ๋อโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> รับสายต่อครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ค่ะแป๊บซี่ค่ะ
คุณเป๊ปซี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อคุณเป๊ปซี่นะครับเชิญครับคุณเป๊ปซี่
ค่ะ ค่ะตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่สม่ำเสมอกันนะคะเป็น
อืม
รอยขอบเสื้อยืดอะค่ะไปตากแดดมาค่ะจะทำยังไงให้ผิวสม่ำเสมอกันคะ
อืม
อืมทำยังไง
ก็คือโดนแดดแล้วทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันดับแรกสุดอะนะครับ
ค่ะ
เราก็ควรจะต้องทากลุ่ม มอยเจอไรเซอร์นะครับเพื่อทำให้ผิวมันไม่ระคายเคืองนะครับอย่างที่สองเนี่ยปัจจุบันนี้การทำให้สีผิวกลืนกันเนี่ยมันมีได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาม หรือตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะมีตัวยาที่ช่วยผลัดผิวตรงนี้อยู่นะครับก็คือผลัดให้ผิวที่มันคล้ำๆดำๆจากการที่มันโดนแดดเผาเนี่ยให้มันออกไปนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะทำให้ผิวที่อยู่ข้างใต้เนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นมาใหม่นะครับ
อ๋อ
ผิวก็จะสว่างขึ้นแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอกันขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วทีนี้ซี่ก็สนใจ ทำเลเซอร์ขนหน้าแข้งอะค่ะแบบเอาแบบไม่ต้อง
อืม
ให้ขนหายเกลี้ยงอะค่ะแค่ไม่ให้มันหยิกแล้วก็เป็นขนแข็งๆอะค่ะจะพอเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้การกำจัดขนเนี่ยปัจจุบันนี้นิยมการใช้เลเซอร์เข้ามานะครับเพราะว่าหนึ่งมันได้ประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เห็นผลค่อนข้างไวนะครับเลเซอร์ในการกำจัดขนเนี่ยก็มีหลายชนิดด้วยกันนะครับบางชนิดยิงแล้วเนี่ยขนจะกลายเป็นขนขาวเลยขนหงอกนะครับแล้วค่อยๆหลุดร่วงออกไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
บางชนิดยิงแล้วเนี่ยขนก็จะไหม้ตรงนั้นเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าการยิงกำจัดขนเนี่ยจะไม่ใช่ยิงครั้งเดียวแล้วขนหายนะครับต้องยิงต่อเนื่องนะครับขนจะค่อยๆเส้นเล็กลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ขึ้นนะครับเส้นจะเล็กลงอ่อนลงแล้วก็จะขึ้นน้อยลงน้อยลงจนไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะแล้วมีผลเสียอะไรไหมคะ
ปัจจุบัน ผลเสียจากการทำเลเซอร์เนี่ยไม่มีนะครับในการกำจัดขนแต่ว่าในกรณีนี้หมอพูดถึงการทำเลเซอร์กับคุณหมอที่มีความชำนาญนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปทำเลเซอร์กับคุณหมอที่ไม่มีความชำนาญนะครับเราก็อาจจะทำพลังงานเลเซอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็สามารถทำร้ายผิวเราแทนที่ไปทำร้ายขนนะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีอาการตกสะเก็ดหรือว่ามีผิวไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกทำเลเซอร์กำจัดขนเนี่ยคนไข้ควรเลือกทำกับคุณหมอที่มีประสบการณ์
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
หรือเลือก หรือโรงพยาบาลที่ค่อนข้างมีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือครับ
อืม
ค่ะอ๋อแล้วคราวนี้เลเซอร์ที่หน้ากับเลเซอร์ที่ขนหน้าแข้งอะค่ะ
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะวิธีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นเลเซอร์คนละตัวเลยครับเลเซอร์ที่ยิง
อ๋อ ค่ะ
หน้าเพื่อให้หน้าขาวใสต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับอันนั้นเนี่ยจะมุ่งเน้นผิวปกตินะครับไม่ได้มุ่งเน้นขนแต่เลเซอร์ที่ยิงกำจัดขนเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่มุ่งเน้น
อ๋อค่ะ
ดูดซับโดยพวกเส้นขนโดยเฉพาะเพราะนั้นลำแสงจะวิ่งไปจับเส้นขนโดยเฉพาะนะครับ
อ๋อค่ะ
การดูแลก็ ไม่แตกต่างกันครับอันดับแรกก็คือ คนไข้ก็ต้องทาครีมบำรุงเยอะๆนะครับเนื่องจากเลเซอร์เนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานความร้อนถูกไหมครับพอมันทำลายเส้นขนไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวบริเวณที่เรากำจัดขนเนี่ยแห้งนะครับอาจจะมีการระคายเคืองได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก่อนและหลังทำเราพยายามทาโลชั่นบำรุงผิวให้มากนะครับทามอยเจอไรเซอร์ให้เยอะถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทากันแดดร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋ อค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเลเซอร์ชนิดไหนดีที่สุดคะในการกำจัดขนหน้าแข้งอะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่คนนิยมทำกันมากๆอะนะครับก็จะ
ค่ะ
มีกลุ่มเลเซอร์กลุ่มที่ไม่เป็นแผล นะครับ ก็อาจจะอย่างเช่นกลุ่มไดโอดกลุ่ม
อ๋อค่ะ
IPL นะครับหรือกลุ่ม Nd:YAG นะครับอย่างเช่น
ค่ะ
CS Laser หรือว่า Smooth Laser เป็นต้น พวกนี้ก็สามารถกำจัดขนได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถามหมอว่าขนของคนไข้ควรใช้เลเซอร์ชนิดไหน หมอแนะนำให้คนไข้มาพบแพทย์ก่อนเพื่อประเมินชนิดของเส้นขนนะครับ
ค่ะ
ขนที่ใหญ่หนาเนี่ยมันก็ต้องใช้เลเซอร์อีกชนิดหนึ่งถ้าเป็นขนเส้นเล็กก็ต้องใช้เลเซอร์อีกชนิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอมีเบอร์ไหมคะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อก็ติดต่อได้ที่นิติพลทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อค่ะหมอหล่อมากเลยค่ะพิธีกรก็หล่อค่ะ
ครับผม
<laughs> หรือไม่ก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยในรายการก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับนิติพล CRM
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เบอร์ขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมมีคำถามก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน นะครับก็เป็นเรื่องของเลเซอร์กำจัดขนและท่าน
ใช่ครับ
คนไข้ที่ขนขึ้นที่แก้มที่หน้าล่ะฮะ
ที่หน้าใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ขนขึ้นที่หน้าเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มผู้ชายนะครับที่ต้องการกำจัดหนวดหรือเครา
อืม
นะครับแต่ขนการกำจัดหนวดเคราในผู้ชายเนี่ยจริงๆต้องประเมินนะครับว่า เป็นขนชนิดไหนถ้าขนอยู่หนาแน่นมากเนี่ย คงจะไม่สามารถทำให้มันหายไปหมด
ฮะ
อาจจะทำให้มันเบาบางลงนะครับแต่คนที่ขนขึ้นแต่ว่าไม่ได้หนาแน่นกระจุกตัวกันหนาแน่นกลุ่มพวกนี้สามารถกำจัดได้เกือบหมด
ครับ
นะครับ
อืม
โดยเลเซอร์ที่จะกำจัดก็จะเป็นเลเซอร์ที่นิยมกันมากๆก็จะเป็นกลุ่มของ IPL เลเซอร์
ครับ
นะครับ
นี่คือกำจัดขน
อันนี้คือกำจัดขนครับ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดตรงริมฝีปากแล้วก็ตรงเคราเนี่ยอันนี้ขนหนาแน่นแต่ว่าถ้าผู้ชายที่มีขนขึ้นบริเวณแก้ม
ครับ ถ้าเป็นขนไรขนอ่อนๆนะครับส่วนใหญ่แล้ว
อืม
IPL เนี่ยมันจะใช้การดูดซับแสงถ้าขนอ่อนมากๆมันจะดูดซับแสงไม่ได้
ครับ
เราก็จะใช้กลุ่มของเลเซอร์ที่ จับเม็ดสีผิวดำๆ
อืม
นะครับหรือจับเส้นขนเส้นเล็กๆได้
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มพวก CS Laser หรือ Smooth Laser นะ Z Smooth Laser เป็นต้นนะครับ
ครับก็ต้องเปลี่ยนชนิดไป
ก็ต้องเปลี่ยนชนิดไปครับ
ก็คือคนไข้ก็ต้องแจ้งคุณหมอก่อนว่าอยากจะกำจัดขนบริเวณ
บริเวณไหนใช่ครับเพราะว่าขนแต่ละบริเวณหรือขนใหญ่ขนเส้นเล็กนะครับ
อืม
คนบางคนจะเป็นขนสีน้ำตาลบางคนก็จะเป็นขนสีดำพวกนี้นี่ก็จะใช้เลเซอร์คนละกลุ่ม นะครับ
อืมครับรับสายทางบ้านต่อครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เป้คุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
แม็กค่ะแต่เพื่อนๆเรียกแม็กกี้อะค่ะ
คุณแม็กกี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดีเพื่อนไม่เรียกคุณซอสภูเขาทอง
ว้าย ตลกค่ะ
คุณแม็กกี้อยู่จังหวัดไหนครับ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีนะครับ เชิญเลยครับคุณแม็กกี้
ค่ะ ค่ะคืออยากจะปรึกษาคุณหมอหน่อยค่ะพอดีว่าแม็กกี้เป็นคนอ้วนนะคะแล้วคราวเนี้ยผิวมันแตกลายอะค่ะใต้ผิวหนังอะค่ะเป็นช่วงประมาณหัวเข่าถึงสะโพกค่ะแต่ตอนนี้แม็กกี้ผอมแล้วนะคะมีนวัตกรรมตัวไหนช่วยให้หายได้บ้างคะ
ครับ อืม อืมครับจริงๆรอยแตกลายพวกเนี้ย ทางการแพทย์เราจัดเป็นแผลเป็นแบบหนึ่งนะครับเกิดจากผิวหนังตอนที่เราอ้วนเนี่ยผิวหนังมันถูกยืด
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็เลยปริ นะครับตอนนี้พอเราผอมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
บางทีการที่ผอมลงอย่างรวดเร็วเนี่ยจะทำให้หนังมันไม่สามารถ กลับมาประสานกันได้ก็เลยเกิดเป็นแผลเป็นนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้วิธีที่ได้ผลดีๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น carboxy นะครับ โดยการใช้พวกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้าไปตามรอยแตกนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กระตุ้นนะครับให้มันมีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่เพิ่มการไหลเวียนบริเวณเลือดบริเวณนั้นขึ้นมานะครับรอยก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
สีพวกนี้จะเป็นสีที่ซีดกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่เป็นรอยแตกลายเนี่ยแนะนำให้คนไข้ทา
ค่ะ
whitening เยอะๆนะครับ เพราะยิ่งถ้าผิวบริเวณนั้นคล้ำเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เห็นรอยแตกลายชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก่อนทำอะคะคุณหมอต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ก่อนทำนี่ เนื่องจากว่า carboxy ที่เราทำในรอยแตกลายเนี่ยเราไม่ได้ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในชั้นไขมันลึกมากนะครับเราทำแค่ผิวๆนะครับคนไข้ก็อาจจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะครับถ้าจะเตรียมก็คือในกรณีคนไข้ที่รับประทานนะครับกลุ่มของยาที่ทำให้เลือดแข็งตัว
ค่ะ ค่ะ
ช้านะครับอย่างเช่นยาสลายลิ่มเลือดนะครับหรือว่าคนที่รับประทานวิตามิน
ค่ะ
E วิตามิน A เยอะๆหรือว่าทานยารักษาสิวกลุ่ม
ค่ะ
retinoic acid นะครับกลุ่ม Roaccutane พวกนี้อาจต้องหยุดก่อนประมาณสัก1อาทิตย์ครับก่อนมาทำ
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าหลังทำอะค่ะคุณหมอเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
หลังทำเนี่ย หมอแนะนำให้คนไข้ทาโลชั่นบำรุงผิวอย่าให้ผิวบริเวณนั้นแห้งกร้านนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันอาจจะมีอาการระคายเคืองมีอาการคันได้บ้างในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็พยายามทากลุ่ม
ค่ะ
whitening อย่างที่บอกอะครับรอยแผลพวกนี้เนี่ยสีถ้าสังเกตดูสีมันจะซีดกว่าผิวปกติถ้าคนไข้
ค่ะ
ผิวบริเวณนั้นคล้ำเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เห็นรอยชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ผิวบริเวณนั้นขาวๆใสๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอยมันก็จะดูเลือนไม่ค่อยชัดเจนขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะเดี๋ยวแม็กกี้จะ
อืม ครับผม
เก็บคำแนะนำของคุณหมอนะคะไปทำค่ะ
อืมทา whitening นะ
ครับ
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 ค่ะพี่
ครับ
เป้หล่อมากเลยค่ะมีเบอร์ไหมคะพี่เป้คะ
เบอร์ว่ารักแถบ แบบว่ารักเธอโอ้โห
อ๋อ เฮ้ยพี่เป้น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณแม็กกี้นะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ช่วงนี้พักโฆษณาก่อนครับ
สนับสนุนรายการโดย PKC Serum
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของนิติพล CRM ซึ่งก็ตอบข้อสงสัยจากคุณผู้ชมไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ สุดท้ายคุณหมอเบรกสุดท้ายของเราแล้ว อยากจะให้คุณหมอฝากถึงเรื่องผิวกายนะเพราะว่าวันนี้หัวข้อของเราก็คือดูแลผิวกาย
ครับ กาย ผิวกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนค่อนข้างจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ
อืม
แต่จริงๆค่อนข้างสำคัญนะครับ
ครับ
วิธีง่ายๆของการดูแลผิวกายก็นอกเหนือจากการดื่มน้ำเยอะๆนะครับการทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วเนี่ยการทาโลชั่นบำรุงผิวเป็นประจำช่วยได้ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ในคนที่ ผิวค่อนข้างหยาบแห้งกร้านง่ายเนี่ยแนะนำให้ผลัดผิวนะครับ
ครับ
การผลัดผิวเนี่ยง่ายๆเลยคนไข้อาจจะใช้เป็นพวกสครับขัดผิวหรือว่าพวกใย เวลาที่เราอาบน้ำอะนะครับ
ครับ
อย่างน้อยอาทิตย์ละประมาณ1หรือ2ครั้งนะครับก็จะทำให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้น นะครับ
อืมครับอันนี้เป็นกว้างๆเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวกายอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกรอยแตกลายงาหรือว่าแผลเป็นที่เกิดจากสิวที่หลังนะครับหรือว่าที่เป็นผดผื่นอะไรก็คุณหมอแนะนำอยากจะให้เข้าไปพบกับคุณหมอดีกว่า
อืม ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ เข้าไปพบกับแพทย์ดีกว่าใช่ครับ
นะครับเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากอย่างเช่นสิวที่หลังมันอาจจะไม่ใช่สิวก็ได้
ใช่ครับมันอาจจะไม่ใช่สิวแต่อาจจะเป็น รอยโรคอย่างอื่นก็ได้นะครับ
อืมครับก็
เพราะฉะนั้นพบแพทย์ดีกว่าครับ
แต่ท้ายรายการนะครับฝากกันไว้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันเฉพาะส่วนนะครับ
ครับ
โปรแกรม Super Slim ของนิติพลเป็นการสลายไขมันในเฉพาะส่วน
ใช่ครับ เป็นการนำพวกวิตามินนะครับต่างๆที่มีฤทธิ์ในการเผาผลาญไขมันนะครับไปใช้ทำลายไขมันที่มันเป็นเซลลูไลท์ที่พอกตามแขนตามขานะครับ
ครับ อืม อืม
ทำให้ รูปร่างสมส่วนขึ้นครับ
ครับแล้วไขมันก็ถูกสลายแล้วก็ขับออกจากร่างกาย
ขับออกจากร่างกายครับ
ไปทางเหงื่อปัสสาวะ
ก็จะมีทางเหงื่อกับทางปัสสาวะแล้วก็ทางอุจจาระ ครับ
ครับนี่เป็นโปรแกรม Super Slim นะครับเริ่มต้น 2,400 บาทนะครับปรึกษาคุณหมอได้ที่นิติพลทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอณัฐนายแพทย์ณัฐวุฒิด้วยนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
จากนิติพลนะครับและขอบคุณนิติพลทุกความสวยเป็นไปได้ แล้วก็กลับมาติดตามเราได้อีกครั้งนะครับทาง NitiponChannel ที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากมิสเตอร์บูมเซิร์ฟเทคแล้วก็บูชาครับวันนี้ผมแล้วก็คุณหมอณัฐลาไปก่อนสวัสดีครับ